อันหนึ่งที่จะอธิบายได้นะคะว่าทำไมคนที่กินของดีแล้วดูแลสุขภาพดี แต่ขาดในเรื่องของการดูแลในเรื่องของลำไส้เรื่องของ gut health เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ มีปัญหาในเรื่องของ immune ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่มัน drop ไปเสียไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกลไกอันหนึ่งที่อธิบายได้นะคะ มีอีกอันหนึ่งบางคนนะคะ กินอาหารเสริมบางคนก็ไปกินวิตามินดี แล้วก็พบว่า เอ๊ะทำไมวิตามินดีในร่างกายมันก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่มันไม่เพิ่มขึ้นนะคะ สาเหตุอีกอันหนึ่งที่เจอได้เลยนะก็คือ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสารอาหารในวัย สี่สิบห้า บวกนะจ๊ะ มีคนถามมาว่าทำไมสุขภาพของตัวเองเนี่ยก็ยังป่วยง่ายนะคะ ทั้งๆที่กินอาหารอย่างดีทำไมถึงแบบสุขภาพดูไม่ค่อยแข็งแรง วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ เพราะเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ ในเรื่องของการที่เราจะสุขภาพดีมันขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ ใครที่ปกติแล้วโรคประจำตัวก็ไม่ค่อยมีนะคะ อาหารการกินทานดีคือเลือกกินเลยเนี่ยเอาตั้งแต่แบบโปรตีนฉันก็เลือกกินดีกินออร์แกนิกด้วย เนื้อปลานะเนื้อไก่นะมากกว่ากินเนื้อแดงด้วยอนอกจากนั้นก็ยังกินไข่ด้วย แล้วก็มีในเรื่องของไขมันดี พยายามเลี่ยงเรื่องของไขมันอิ่มตัว ไม่กินพวกขนมของหวานก็ยังกินพวก healthy food อื่นๆ เช่นธัญพืช พวกไฟเบอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทำ ไอ เอฟ ด้วยนะคะ ก็จะสังเกตว่าจะมีหลายๆคนนะที่ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดี แต่ว่าก็จะเจอปัญหาว่าสุขภาพมันก็ยังแบบไม่ได้แข็งแรงหรือยังมีภาวะแบบภูมิแพ้มันก็ยังเป็น หรือว่าก็ยังมีปัญหาภาวะเรื่องของแบบนอนไม่ค่อยหลับนะอันหนึ่งนะคะที่วันนี้ตั้งใจมาเล่าให้พวกเราฟังเลยนะก็คือว่าเราดูแลสุขภาพอย่างดีแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายมันก็ยังไม่ค่อยที่จะแข็งแรงหรือว่ามันเกิดแบบภาวะ immune ในร่างกายมันต่ำเรารู้สึกป่วยง่ายผื่นขึ้นง่ายแพ้บ่อย อันหนึ่งที่ต้องสงสัยเลยก็คือในเรื่องของกัดก็คือลำไส้หรือจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยแหละนะคะที่มันเสียสมดุลไป ซึ่งในการที่เราจะตรวจดูว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยนะมันมีวิธีการตรวจเฉพาะต่างหากไม่ใช่จากการส่องใส่เครื่องมือเข้าไป วิธีการตรวจเนี่ยเอาปัสสาวะไปตรวจเขาเรียกว่า urine organic test นะคะซึ่งการตรวจปัสสาวะเนี่ยมันจะบอกได้เลยนะว่าเรามีความผิดปกติในเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราแบบไหนยังไงบ้าง รวมถึงในเรื่องของสมองของเราว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มันผิดปกติไปเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดสารสื่อประสาทในสมองตัวไหนมากเกินไปตัวไหนน้อยเกินไปอ่าพวกโลหะหนักก็เหมือนกัน เป็นสาเหตุที่ทำให้แบบร่างกายเราป่วยบ่อย มันมีพวกสารเคมีเยอะ โลหะหนักที่เจอในแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่อะไรล่ะ ปรอท ตะกั่ว แคดเมียม อลูมิเนียม นอกจากโลหะหนักก็จะมีในเรื่องของ พวก aromatic carbon น้ำมันไงหรือคนที่ทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วก็แบบสูดพวกไอระเหยของน้ำมันเข้าไปพวกนี้เป็นสารพิษที่ทำให้เราป่วยทั้งนั้นนะคะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็ไม่รอดไมโครพลาสติกก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะเวลาที่เราได้รับเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เราป่วยแล้วก็ไมโครพลาสติกเนี่ยสัมพันธ์กับในเรื่องของภาวะฮอร์โมน imbalance ในร่างกายด้วยตัวไมโครพลาสติกเนี่ยเกิดจากการที่เขาผลิตของใช้เป็นพลาสติกเยอะขึ้นใช่ไหมในยุคนี้นะคะพลาสติกเนี่ยมันไม่ย่อยสลายพวกเรามันก็เลยเกิดเป็นพลาสติกอันเล็กจิ๋วที่ตาเรามองไม่เห็นอารมณ์เหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นแหละนะมันก็จะลอยฟุ้งอยู่ในอากาศถ้าเป็นในเรื่องของอาหารที่บรรจุภาชนะพลาสติกพวกนี้ก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนเช่นอะไรบ้างล่ะน้ำในขวดพลาสติกก็ใช่นะพวกอาหารสำเร็จรูปใดๆที่ใส่แพ็กเกจเป็นพลาสติก wrap ภาชนะที่ใช้พลาสติกไม่ว่าจะเป็นพลาสติกแข็งถุงพลาสติกทุกอย่างใช้หมดเลยประเด็นก็คือโดยเฉพาะในผู้หญิงนะที่บริโภคอาหารถุงพลาสติกเป็นประจำมันจะไปมีผลต่อเอสโตรเจนฮอร์โมนทำให้เกิดความเสียสมดุลของเอสโตรเจนฮอร์โมนในร่างกายเกิดขึ้นในกลุ่มนี้ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติในเรื่องของเอสโตรเจนฮอร์โมนที่เด่นขึ้นมาทำให้เกิดอาการต่างๆอย่างเช่นแบบพวกซีสที่เต้านมมีเนื้องอกที่มดลูกบวมอ้วนลดน้ำหนักลงได้ยากในเรื่องของประจำเดือนที่ผิดปกติไปซึ่งพวกนี้มันก็เกิดจากพวกไมโครพลาสติกได้ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าเราจะมาโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นสาเหตุใหญ่ๆในตัวเรานะนั่นก็คือลำไส้ของเรานะคะลำไส้ของเรามันเสียสมดุลสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะทำให้การรับสารอาหารต่างๆมันผิดเพี้ยนไปด้วยนะอายกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะมันเกิดภาวะลำไส้รั่วเกิดในเรื่องของการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นี่เขาเรียกว่า gut dysbiosis จุลินทรีย์เนี่ยนะมันจะมีทั้งตัวที่ดีและตัวที่ไม่ดีสองอันเนี่ยมันจะ balance กันอยู่ประเด็นก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่มันเสียสมดุลตัวที่ไม่ดีเนี่ยมันมีมากมันก็จะไปทำให้ระบบการย่อยการดูดซึมและการควบคุมในเรื่องของระบบ immune ต่างๆเสียไปด้วยนะคะเอามันมีผลยังไงสมมติว่าอันนี้เป็นผนังลำไส้นะก็คือมันเป็นการแบบเพิ่มพื้นที่ผิวอ่ะข้อดีก็คือว่าเมื่อพื้นที่ผิวมันเพิ่มขึ้นสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้ามาได้มากขึ้นเพราะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปดื่มน้ำตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทำละลายและการดูดซึมก็จะเร็วมากเขามีการเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเอาลำไส้ของเราเนี่ยนะมาตีแผ่ออกไปนะพื้นที่ผิวในการดูดซึมสารอาหารในลำไส้ของคนคนหนึ่งอะนะมันจะคิดเป็นปริมาณเท่ากับสนามฟุตบอลจ้า เวลาที่พื้นที่ผิวของลำไส้ที่มีจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีเอาง่ายๆพวกแบคทีเรียที่ก่อโรคทั้งหลายพวกเชื้อราต่างๆทั้งหลายพวกนี้นะคะมันมาทำให้แบบเกิดการเสียพื้นที่มันก็จะทำให้แบบพื้นที่ผิวตรงนี้นะมันเสียไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอันแรกๆเลยก็คือว่าพวกอาหารที่มันย่อยได้ไม่หมดโดยเฉพาะโปรตีนเนื้อหมูที่เรากินเนื้อไก่เนื้อปลาที่เรากินนี่แหละนะเวลาที่เข้าไปในร่างกายมันจะถูกกรดย่อยให้เป็นเปปไทด์แล้วก็ถึงจะเปลี่ยนไปเป็นกรดอะมิโนนะมันจะเป็นตัวที่แบบถูกดูดซึมเข้าไปในผนังลำไส้นะคะแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆร่างกายเอาไปสร้างกล้ามเนื้อเอาไปสร้างภูมิต้านทานเอามาเป็นผมเรามาเป็นผิวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะถูกเอาไปใช้ถูกไหมประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าอาหารที่มันย่อยได้ไม่สมบูรณ์ปกติมันก็จะไม่ถูกดูดซึมเพราะว่าขนาดมันไม่ได้เล็กมากพอที่จะถูกดูดซึมได้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวในผนังลำไส้ของคนเราเนี่ยนะมันเสียสภาพไปไอตัวเปปไทด์เนี่ยนะก็คือโมเลกุลปกติแล้วมันไม่ควรที่จะดูดซึมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบผนังลำไส้มันถูกทำลายมันมีรูโหว่มันมีรอยแยกกำแพงเกิดขึ้นพวกนี้มันก็ถูกดูดซึมเข้ามาในผนังลำไส้ได้ลักษณะแบบนี้มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดแอนติบอดีขึ้นมาก็คือเม็ดเลือดขาวก็จะวิ่งมากำจัดไอตัวอะมิโนที่อยู่ในรูปที่แบบยังย่อยไม่เสร็จที่ชื่อว่าเปปไทด์เนี่ยนะเออเม็ดเลือดขาวก็จะวิ่งมาย่อยเพราะว่าร่างกายมันไม่รู้จักมันก็จะมองเหมือนเชื้อโรคอันหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นลักษณะของเกิดการแพ้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะอธิบายได้นะคะว่าทำไมคนที่กินของดีแล้วดูแลสุขภาพดีแต่ขาดในเรื่องของการดูแลในเรื่องของลำไส้เรื่องของ gut health เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้มีปัญหาในเรื่องของ immune ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่มัน drop ไปเสียไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นกลไกอันหนึ่งที่อธิบายได้นะคะมีอีกอันนึงบางคนนะคะกินอาหารเสริมบางคนก็ไปกินวิตามินดีแล้วก็พบว่าเอ๊ะทำไมวิตามินดีในร่างกายมันก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่มันไม่เพิ่มขึ้นนะคะสาเหตุอีกอันหนึ่งที่เจอได้เลยนะก็คือลำไส้ที่มันไม่ดีวันนี้ก็เลยอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าในการที่เราจะดูแลเรื่องสุขภาพในเรื่องของ gut health ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องดูแลควบคู่กันไปด้วยเสมอๆหรืออีกอันหนึ่งที่หมอเคยเล่าให้ฟังก็คือว่ามีแก๊สในท้องเยอะโดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามที่กินไฟเบอร์หรืออาหารที่มีไฟเบอร์เยอะหรือกินผักใบเขียวเยอะเราก็แบบรู้สึกแบบเออผายลมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ให้เข้าใจนะว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะการที่เรากินไฟเบอร์เยอะแล้วท้องมีลมเยอะมากมันหมายถึงว่ามันเกิดการ ferment ยีสต์ในลำไส้มันผลิตแก๊สขึ้นมาเยอะนะคะเราต้องรักษายีสต์ในลำไส้หรือเอาง่ายๆก็คือเชื้อราในลำไส้ก่อนเอาให้หายนั่นก็คือเป็นอันนึงของภาวะ gut dysbiosis เหมือนกันนะวิธีการจัดการนะวิธีแก้นะงด ขนมหวานแล้วก็ขนมปัง สองก็คือกินพรีไบโอติกเช่นกล้วยกระเทียมแล้วก็กินตัวโปรไบโอติกส์นะคะก็คือจุลินทรีย์ตัวดีนะมันจะไปช่วยในเรื่องของปรับสมดุลเราก็จะต้องกินโปรไบโอติกที่มันหลากหลายอย่างน้อยสิบสายพันธุ์ขึ้นไปแล้วก็โดสที่กินเนี่ยก็ต้องมากกว่า ยี่สิบพันล้าน ซี เอฟ ยู แล้วโปรไบโอติกส์เนี่ยมันจะต้องเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตแนะนำกินพวกอะโลเวล่าว่านหางจระเข้แต่ก็เอาเฉพาะวุ้นข้างในมันมากินนะเป็นในรูปแบบของเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรืออีกอันนึงก็จะเป็นพวกกรดอะมิโนที่ช่วยเรื่องของลำไส้ก็จะเป็นพวกกลูตามีน amino acid พวกนี้ก็จะช่วยทำให้ผนังลำไส้มันได้รับการซ่อมแซมที่ดีโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสนะคะเวลาดีประมาณสองทุ่มแบบนี้นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ